สวัสดีครับวันนี้พบกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบนะครับ เป็นลองความรู้ง่ายๆนะครับนะว่าความรู้ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองกฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องของรัฐประศาสนศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เนี่ยในเบื้องต้นเรามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูนะครับข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อ ลองเรียนกับครูหลุยดูนะครับ ในส่วนที่1นี้นะครับ ถามว่ากฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศคืออะไรกอไก่พระราชบัญญัติขอไข่พระราชกำหนดคอควายรัฐธรรมนูญงองูพระราชกฤษฎีกานะครับ เอาละเราลองทำนะ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เราดูนะครับข้อที่1นะกฎหมายสูงสุดคืออะไร นะเป็นสีปากกาแป๊บหนึ่งนี่กฎหมายสูงสุดนะครับ คำสำคัญคือคำว่าสูงสุด กฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ คืออะไร พระราชบัญญัติพระราชกำหนดรัฐธรรมนูญหรือพระราชกฤษฎีกาข้อนี้ตอบรัฐธรรมนูญนะครับข้อนี้ไม่น่าพลาดนะครับเนาะต่อไปข้อที่2นะครับเหตุผลหลักที่มนุษย์จำเป็นต้องมีสังคมถามว่ามนุษย์จำเป็นต้องมีสังคมทำไมถึงต้องเป็นสังคมเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนั่นเองนะครับมนุษย์ ไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้ต้องพึ่งพาอาศัยกันดังนั้นข้อที่ชัดเจนก็คือมนุษย์ไม่สามารถทำทุกอย่างได้อันนี้ถูกต้อง เราเป็นสัตว์สังคมถูกต้องพึ่งพาอาศัยกันถูกต้องนั้นข้อนี้ตอบถูกทุกข้ององูนะครับ ต่อไปข้อที่3ถ้าเรามีความต้องการเกิดขึ้นเราจึงจำเป็นต้องคำนึงถึงสิ่งใดมากที่สุดอันนี้ถามในเชิงเศรษฐศาสตร์ economic หน่อยหนึ่ง นะครับเมื่อมนุษย์มีความต้องการเนี่ยนะครับมีความ want มีความ need เนี่ยเราต้องคำนึงถึงสิ่งอะไรข้อนี้เนี่ยนะครับให้ตอบในเชิงบวกนะครับคำถามแบบนี้ให้ตอบในเชิงบวกจำไว้นะครับ1ความจำเป็นรสนิยม คอควาย ผู้อื่นใช้สิ่งนั้นมากๆนะครับหรือฤดูกาลข้อนี้ตอบความจำเป็นกอไก่ นะครับ ต่อไปข้อที่4ข้อใดเป็นความแตกต่างถามความแตกต่างนะครับเปรียบเทียบดูระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ข้อแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ เพราะอะไรกอไก่มนุษย์ใช้สัญชาตญาณมากกว่าสัตว์ ขอไข่มนุษย์ใช้สัญชาตญาณเท่ากันกับสัตว์ คอควายสัตว์สามารถเรียนรู้สร้างสรรค์วัฒนธรรมได้งองูสัตว์ใช้สัญชาตญาณมากกว่ามนุษย์ข้อไหนเป็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนข้อนี้ตอบ ข้อไหนครับ ตอบข้ององูนะครับสัตว์เนี่ยมีสัญชาตญาณมากกว่ามนุษย์ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเราเรียนรู้นะครับนะ เรามีการ learning นะครับ เราเรียนรู้นะครับเรามีวัฒนธรรมมี culture นะครับมีการแลกเปลี่ยนนะครับต่อไปข้อที่ 5 ถามว่าความต้องการขั้นสูงสุดตามแนวคิดของมัสโล นะครับ5ขั้นเนี่ย ขั้นไหนถือว่าเป็นความต้องการขั้นสูงสุดของมนุษย์ กอไก่นะครับความเข้าใจในตัวเองขอไข่ปัจจัย 4 คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคคอควายนะครับความรักความอบอุ่น แล้วก็งองูความมั่นคงปลอดภัยข้อนี้ตามขั้นของมัสโลเนี่ยตอบนี่การเข้าใจในตัวเองหรือการบรรลุสัจการแห่งตนนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 ถามแบบความจำ ซึ่งไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สูบบุหรี่ในที่สาธารณะปรับเท่าไหร่ ถ้าถามในสมัยก่อนในตอบ 2,000 ทันทีนะฮะแต่ถ้าถามณตอนนี้ตอบ 5,000 นะครับนะตอบงองูนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อใดเป็นโทษทางอาญาทั้งหมด โทษทางอาญาทั้งหมดมีอะไรบ้างโทษทางอาญามีทั้งหมด5สถานนะครับ 1. จำคุก ไม่ใช่จำคุก 1 ก็คือ กักขังปรับริบทรัพย์ จำคุกแล้วก็ประหารชีวิต นะครับมี5สถานดังต่อไปเนี่ยนะครับถามว่าข้อใดเป็นทั้งหมด จำคุกใช่หรือจำคุกกักกันใช่ไม่ใช่จำคุกใช่กักกันไม่ใช่ในกอไก่นะครับ ขอไข่กักขัง กับยึดทรัพย์ ไม่มีนะกักขังนะ อายัดทรัพย์ประหารชีวิตข้อนี้ตอบข้ององูนะครับริบทรัพย์กับจำคุก โทษทางอาญาที่สูงที่สุดในประเทศไทยคืออะไรบ้างกอไก่จำคุกขอไข่ประหารชีวิตคอควายปรับงองูกักขังข้อนี้ตอบประหารชีวิต นะครับ ต่อไป ข้อที่9นะครับถามว่าบุคคลธรรมดาเริ่มต้นเมื่อไหร่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับและสิ้นสุดเมื่อใดด้วย กอไก่เริ่มเมื่อปฏิสนธิ และสิ้นสุดเมื่อตาย หรือเมื่อคลอดสิ้นสุดเมื่อตาย เมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดเมื่อตายหรืององูถูกทุกข้อข้อนี้ตอบคอควายนะครับตามกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คือบุคคลธรรมดาเริ่มเมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตายนะครับ ต่อไปถามกรณีสาบสูญการที่จะเป็นบุคคลสาบสูญตามกฎหมายข้อที่10นะครับเราจึงถือว่าเป็นบุคคลสูญหายต้องใช้ระยะเวลากี่ปีตามระยะเวลาปกติก็คือ5ปีงองูนะครับ ต่อไปข้อ11จงเรียงลำดับศักดิ์กฎหมายไทยจากสูงไปหาต่ำกฎหมายลำดับศักดิ์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือพระราช รัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญรองลงมาก็คือ พระราชบัญญัตินะครับพระราชกฤษฎีกา แล้วก็พระราชกำหนด กฎกระทรวงกฎหมายท้องถิ่นนะครับเรียงไป ข้อที่ไม่ใช่เลยคือข้ององูนะ เพราะลำดับชั้นมันผิดไปละ กำหนดกับพระราชบัญญัติอันนี้ก็ผิดไปละ ข้อนี้ถูกที่สุดก็คือข้อขอไข่นะครับพระราชบัญญัติพระราชกำหนดและกฎกระทรวง นะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับเป็นฉบับที่เท่าไหร่ก็ตอบฉบับที่20แล้ว นะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่16แล้วนะครับทุกท่านครับ ต่อไปแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งสังคมแห่งชาติที่เริ่มนำเอาเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในแผนปฏิบัติการเนี่ยคืออะไรนะครับกอไก่ฉบับที่8ขอไข่ฉบับที่9คอควายฉบับที่10และงองูฉบับที่11นะครับอ่านให้เป็นทริคเนาะอะไรที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะตรงกับรัชกาลที่9นึกอะไรไม่ออกตอบ9ไว้ก่อนนะครับตอบขอไข่15นะครับต้นไม้ประจำรัชกาลที่10คือต้นอะไรต้นจิกต้นดาวเรืองต้นพุทธรักษาหรือต้นรวงผึ้งข้อนี้ตอบต้น รวงผึ้งนะครับเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10นั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างเร็วนะครับ ปีงบประมาณนะครับถามนะปีงบประมาณในประเทศไทยเนี่ยแบ่งปีงบประมาณกับปีพศเนี่ยมัน คาบเกี่ยวกันอยู่นะครับปีงบประมาณในเริ่มต้นเมื่อเดือนอะไร นะครับ งบประมาณเนี่ยมันจะเริ่มต้นสิ้นสุด30กันยา นะเริ่มต้น ตุลา นะครับข้อใดไม่เป็นอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยประกอบด้วยอำนาจนิติบัญญัติบริหารแล้วก็ตุลาการข้อที่ไม่ใช่คือข้ององูอำนาจประชาธิปไตยไม่ใช่18นะครับการปกครองแบบประชาธิปไตยข้อใดสำคัญที่สุดกอไก่ประเทศชาติขอไข่รัฐบาลคอควายพระมหากษัตริย์ และงองูประชาชนการปกครองแบบประชาธิปไตยคือการปกครองที่ยึดโยงเสียงของประชาชนเป็นหลักข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองนะครับข้อ19หลักการสำคัญที่สุดของประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยมันมีแต่ข้อแตกต่างจาก ดิกเตอร์หรือว่าเผด็จการนะครับก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมและเอกราชดังนั้นเนี่ย ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับคือเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในมากกว่าในส่วนที่มันเป็นเผด็จการนั่นเอง และข้อ20นะครับประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบใด ข้อนี้กอไก่ ประธานาธิบดีขอไข่รัฐสภาคอควายกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี และงองูไม่มีข้อใดถูกข้อนี้ตอบข้อขอไข่รัฐสภานะครับ21สิ่งที่สังคมมอบให้เราสอดคล้องกับอะไรข้อนี้ถามเรื่องของสิทธิเสรีภาพบทบาทหน้าที่ กอไก่สิทธิขอไข่หน้าที่คอควายสารภาพแล้วก็ งองูบทบาท สิ่งที่สังคมมอบให้เราเนี่ยนะครับ สอดคล้องกับข้ออะไร ข้อนี้ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของสารภาพนะครับ สิ่งที่สังคมกำหนดให้เรานะครับ มอบให้เรา เนาะ ต่อไปนายนพดลเป็นครูจัดเป็นสิ่งใด ก็ตอบเป็นสารภาพทางสังคมนะก็ตอบสารภาพคอควาย แต่เป็นสารภาพที่ได้มาภายหลังนั่นเองนะครับ การมั่นนะครับ โดยปกติแล้วบุคคลเรามั่นเมื่ออายุเท่าไหร่นะครับ ครูใบให้เลยตอบ 17 กับ 18 นี่แน่นอนเลยละนะครับ แต่เมื่อจะมั่นได้นะครับ ตอบ 17 ปีบริบูรณ์บิดามารดายินยอมด้วยนะครับ ต่อไป เด็กตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะครับ คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์นะ 25 นะครับ การพูดการคิดการแสดงความคิดเห็นจัดเป็นสิ่งใด ข้อนี้ตอบเป็นเสรีภาพเนาะ ถึงจะชัดเจนนะครับนะ อายุเท่าใดที่สามารถทำใบขับขี่ได้ อันนี้ถามอายุกับความสัมพันธ์นะ อายุเท่าใดที่ทำใบขับขี่ได้นะครับ ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องอายุ 15 ปีบริบูรณ์ตอบกอไก่ อายุเท่าใดทำใบขับขี่รถยนต์ได้รถยนต์ตอบ 18 ปีบริบูรณ์คอควาย อายุเท่าใดสามารถไปเลือกตั้งได้ตอบ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ คอควายอีกแล้ว การบรรลุนิติภาวะที่จริงบรรลุนิติภาวะได้ 2 กรณีนะครับ 1 ก็คือเรื่องบรรลุนิติภาวะด้วยอายุที่มันถึงแล้วก็คือ 20 ปีบริบูรณ์งองู อีกกรณีหนึ่งคือการบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับ เมื่อครบ ที่เราสมรสแล้วก็บรรลุนิติภาวะเลยนะจดทะเบียนแล้วอย่างเงี้ย 30 นะครับ บุคคลใดทำสัญญากู้เงินโดยไม่ผิดกฎหมายเลยนะครับ ก็ต้องคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็ตอบ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ เอาละวันนี้นะครับมาอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องของหน้าที่พลเมืองเบื้องต้นนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 30 ข้อ 30 คะแนนนะครับ จดจำไว้อย่าให้พลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ